ตรูที่แท้จริง ปีศาจอันดับ แปด ปีศาจกระดูกขาว กลางทุ่งหญ้าแห้งที่ลมแรง พลันมีหญิงสาวชุดขาว ใบหน้างดงามยังหาที่เปรียบมิได้ ก้าวมายืนต่อหน้าพระถังซัมจั๋งขออาหารไคล้ด้วยใบหน้าทอประกายอ่อนโยน แต่งอคงตาวิเศษจับจ้อง ดูออกทันทีว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าคือภาพลวงตา โดยไม่ได้กล่าวคำ งอคงฟาดกระบองลง ไล่เงาร่างหญิงสาวทันที ร่างทั้งหมดสลาย วูบกลายเป็นขี้เถ้า เหลือเพียงกระดูกขาวเศษหนึ่งนอนนิ่ง แววตาพระถังตื่นตระหนก ด้วยเมตตาที่ฝังแน่น พระถังตำหนิงอคงว่าเหี้ยมโหด ถึงกับขับไล่งอคงออกจากหมู่คณะ มายาเช่นนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปีศาจกระดูกขาวแปลงกายได้ทั้งหญิงสาวบริสุทธิ์ หญิงชราผู้โศกเศร้า ไปจนถึงเด็กหญิงตาดำ ทุกครั้งที่หงอคงสังหาร ร่างกายก็แตกดับ สลายกลายเป็นกระดูก แต่ตัวจริงยังคงเล็ดลอดอยู่อย่างร้ายกาจ สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือตลอดเวลา พระถังถูกพันธนาการด้วยอุปทานแห่งเมตตา ภาพบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แม้หงอคงชี้แจงด้วยตาวิเศษ ก็ไม่มีผู้ใดเชื่อ ต้องรอจนปีศาจเผยร่างจริงให้เห็น หงอคงจริงได้เผด็จศึกลงมือสามครั้งซ้อน ในฉากสุดท้าย กระดูกขาวหลอมรวมเป็นเงากระดูก ทิ่มแทงเข้าใส่หงอคง กลางอากาศมีกลิ่นอายเศร้าและเหี้ยมเกรียม กระบองทองของหงอคงหมุนต้านอย่างไม่ยอมแพ้ เสียงกระดูกเสียดสี เสียงเลือดหยดซึมผ่านรอยร้าว ภาพเงากระดูกค่อยๆสลาย